สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นหมูน้ำตกจ้ามื้อนี้ น้องเนยจำได้ว่าก็เฮ็ดเทื่อนึงแล้วบ่มี
แม่น
แต่ว่าโดนละจ้ามันเป็นปีหนึงว่าแม่อีแม่บ่ปีหนึงก็สิหลายเดือนละจ้า
อู้แม่ออกจากอันห้องอัน
จักบาทนะแม่เฮ็ด
ซื้อมาร้อยจ้ะ
100
จ้ะ
ดูได้หลายได้นี่แม่เฮ็ดเนื้อใสแบบดีพร้อมเนาะ
จ้ะมาแต่ห้องแข็งแม่เอาใส่ถุงใส่น้ำมาเล่นท่านละนี่ครับ
ห้องเย็นมาแม่เฮ็ด
แม่นแม่สิมาหมักหมูก่อนจัก
เขาเอิ้นห้องว่าโรงเย็นแม่
ห้องเย็น
โรงเย็นมันนั่นอันเด้
จ้ะโอ้มันยังแข็งอยู่จังเนาะ
จ้า อู้ต่อไปก็มาซอยหมู
ซอยซ้ำนี่แหละ
เอาคือซอยใหญ่แท้
สิหมักเอามันยังแข็งอยู่เด้ลุง
บอกว่าซั่น
เอาไปย่างซะก่อนไหมลุง
โอ้บ่ให้มักก่อนบ่
สิมาหมักหมูหมักตัว วิธีหมักก็ง่ายๆจ้ะ หมักซ้ำให้มันนั่นนี่
มักกันเลย จ้าต่อไปก็มาปรุงใส่ซีอิ๊วขาวจ้าเยอะๆลงไปเลย
หมักจัก5 นาทีจ้ะให้มันเซาเย็นก่อน
ต่อด้วยน้ำมันหอยจ้าใส่ลงไปเลย
น้อยนึงเพราะมันหอมจ้ะ
โอ
ทิ้งไปจัก้ 5 นาทีเนาะจ้ะ
กระเทียมโอ้เอามันที่ใส่หอมแดงไหมโอ้
หอมแดงไว้แต่ก้อยจ้ะโอ้ยไว้แต่ลาบ
ตอนสุดท้ายเนาะ ก้อยไปใส่มันบ่าอยากคนๆให้มันเข้ากันเอาแม่บ่ได้ใส่น้ำตาลไหมแม่อันนี้
แม่ก็สิหมัก
รสดีบ่ได้ใส่บ่
ใส่อยู่จ้ะ ใส่ยำเราจะใส่ยำลาบก็ได้
อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
<laughs> ตัดรสจักน้อยจ้ะ
ต่อไปก็ไปย่างกันเลย
จ้ะ
จ้ะผ่านไป5 นาทีแล้วจ้ะนี่เหมือนโกหกเลยจ้ะบัดที่นี่
<laughs>
แป๊บเดียว โอ้จ้ะตรงนี้มีข่าวอัปเดตนิดนึงจ้ะตอนนี้ บางในก็มีหมาแค่2ตัวจ้ะตอนนี้
เออเพิ่นว่าไปทายไม่รู้ให้เบิ่งในลุงยินแต่เสียงเฮาน่ารักน่ารัก
เป็น ข้างในว่าไม่เห็นไม่รู้
<laughs> จ้า โบราณบ่ได้เพิ่นนั่นปล่อยออกมาหมัดเม่นไอ้ทักเอานอนน้ำจ้าตัวนั้น
ไม่อันคือแบบว่าตัวดื้อจ้ะแต่เก่าเคยไปอยู่นี่คนอาจจะเห็นเนาะแม่เนาะดื้อไหม
แม่น ตัวใหญ่ๆนะจ้าขาวๆ
ตอนนี้เรียบร้อยจ้ะจักปีมันอยู่ห้องมี
โอ้ย3 ปีกว่าล่ะ
เดทเนาะ
บ่ได้ถือรถต่ำนะจ้าคนเบียร์
โอ้ถ้ายางดื้อได้หลายปีปานนั้นเนาะ
แม่น
ยังไงก็บ่ตายคนยิ่งบ่ตาย
ตายทุเรศทุลักทุเลเลย ตื่นขึ้นมามันแข็งแล้วเบิ่งแล้วมันถือยาเบียร์
จ้ะถือว่าแบบถึงแบบ โอ้เสียดายแม่ยุ่มกันมันโดนก็จะได้ใหญ่ปานนั้นเนาะแม่ก็สิลึง
แม่น มันไปหาเสื้อหาหยังเขาสั่งมันเขาถิ่มอีหยังให้กินเพิ่นไปหากินอีหยังบุ จ้ากะย่างให้มันหอมๆล่ะจ้า
จ้าเราไปขายมันสุกเลย
จังสิไปเฮ็ดร้านน้ำตกกัน
ก็เลยน้ำตกเทียนึงน้ำตกว่ามี
จ้า
จ้าบัดนี้ก็มากลับด้านกันเลยอู้ น้องเนยก่อนแรกว่าสิบ่ถ่าย <laughs> บ่ถ่ายจ้าว่าสิให้แบบมันสุกแล้วจังถ่ายว่าซั่นแต่ว่าเพิ่มเวลาจักหน่อยให้เบิ่งสีสันหน้าตาจ้า
จ้ากลับอีกเอาไปซอยเลยบัดนี้ยังมาเฮ็ดน้ำตกกันเลยจ้า
ปาดแม่เฮ็ดหอมหอม จ้า
เฮ็ดหาก่อนบ่ได้ย่างเนาะจ้าเฮ็ดแบบรวดเร็ว
แบบว่า
ใส่กระทะก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็สู้ย่างบ่ได้จ้าแต่ว่าก็โอเคอยู่
แบบ แม่น หันย่างสิหอมพร้อมจ้า
แม่น
ไป เฮ็ดกันเลย
แล้วแต่สะดวก
จ้าตอนนี้ก็พอแบบเฮิมๆบ่มียินแบบว่าจั่งใดก็มี
จ้า พออัน พอหอมๆนี่แหละจ้า
สุกๆจักหน่อยจ้าข้างในเป็นแบบดิบๆอยู่
สุกๆดิบๆ
โอ้แม่สีแล้วคือบ่ค่อยงามแต่ว่าได้แล้วนี่เด้แม่ ต่อไปก็มาซอยจ้ะเป็นแม่นบางเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
ตามเฉียงๆ
โอ้หอมแท้เด้มีแม่
จ้า
จั่งซี้ล่ะมีแม่แล้วล่ะมักก็สิไปรวนเที่ยหนึ่งบ่มี
จ้า สิไปเฮ็ดน้ำตกกันอีก
แต่ว่ามาปรุงก่อนจ้ะ มาซอยกันโอ
เอามาซอยก่อน้
หลายแท้
ซอยแล้วสิไปลวนใส่น้ำจักหน่อยจ้ะ
จ้ะ จ้ะอันบอกข่าวจักหน่อยจ้ะ หมาในตัวหนึ่งมันก็ตายแล้วจ้ะซื้อก็มีแม่ซื้อเด้อ
มักดื้อ
ดื้อสมชื่อจ้ะเป็น บ่ได้ถือรถชนนะจ้ะเที่ยนี้หมาตัวนี้ถือคือยังว่าวางยาเนาะแม่เนาะ
จ้า
อีแม่ผู้เห็นเหตุการณ์จ้ะ
กินยาเบียร์
เป็นไงแม่เหตุการณ์ตื่นขึ้นมา
มันดิ้นทุรน <laughs> มัน แม่ตื่นขึ้นมามันตายแล้วแม่ว่าเอาคือนอนคือตายแท้แม่เอา แม่ลองเอามือไปซุนๆเบิ่งแข็งกระเดออยู่เนาะ
อืม บ่กล้าเอาหมามาเลี้ยงแล้วมีแม่
แต่ว่า
บ่รถชนก็ถูกบะเบียร์จั่งซี้ล่ะ
ถ้าบ่มีหมาเลยมันก็อันบ่ดีแหมจ้ะคนมามันบ่เห็น
หมายถึงว่า บ่ถูกแบบรถชนแหมก็ถูกแบบวางยาเบียร์ยาแม่ ก็เลยบ่อยากเลี้ยงปานใดนะมีแม่เราเลี้ยงเราก็แบบว่าเราแบบลึงเนาะแม่นเราแพง
จ้า แพงเนาะ ป๊าดบ่แม่นได้น้อยๆตัวเนี่ย
ทั้งดื้ออยู่กับน้องเนยมาประมาณ3 ปีแล้วจ้ะมักแบบอยู่ก่อนเฮ็ดคลิปบ่คือมีเฮ็ดแม่
จ้า จ้า
เฮ็ดคลิปคู่กันเลยจ้ะกับดื้อดื้อไปแล้ว ต่อไปก็สิเหลือแต่เป็น
ดื้อมาก่อน
ไหมจ้ะนี่ก็มีแม่ใส่ไหม
จ้า อุ้ย
เดี๋ยวคร่าวๆจ้ะพอมีบาง
พอดีสิไปเฮ็ดน้ำตกกันเลยจ้าแซ่บๆเลยหลายๆเลย เฮ็ดเบิดเลยน้องฟางกินป่ม
จ้ะ ซอยไปแบบเพลินๆจ้ะเนยพยายามบ่อยากตัดออกจ้ะคุยนำกันโดนๆ เสียดายแต่ไลฟ์สดบ่ได้ซื่อเนาะแม่เนาะ
จ้าทันละผ่านติ
บ่รู้ว่าผ่านบ่ผ่านว่าน้องเนยเฮ็ดล่ะพยายามแล้วแต่ว่าบ่ได้จ้ะ มันขึ้นได้อย่างหม้องไลฟ์สดว่ากดเข้าไปสิไลฟ์อีหลีไลฟ์บ่ได้
บ่ อืม
เนยพยายามอยู่จ้ะอยากคุยอยากเล่นนำ ในช่วงนี้โควิดก็ย้านทุกคนมันเหงาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เผื่อแบบผู้ใดบ่ได้เฮ็ดงาน
ขอบคุณเด้อจ้าผู้ที่เข้ามาเบิ่ง อันนี้เม่นหนึ่งว่าบ่มีแนวให้มีแต่กำลังใจดีเจ้าจ้าขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
<laughs> มีผู้มาเบิ่งมีให้กำลังใจดีที่สุดแล้วจ้า
แม่เลี้ยง โอ้ ซอยเลยบัดทีนี้เป็นตาแซ่บ
โอ้แม่นน้อยๆเนาะเนย
แม่นอิ่มเบิดเรือนเลยนี่
ถ้าซื้ออยู่เขียงบ่ได้หลายเด้อจ้าอันนี้อันซื้ออยู่ห้องเย็นได้หลายก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้า คือเราบ่ได้ก้อยสดเนาะเนย
โอ้ แต่ว่าหลายอีหลีแม่อีแม่เนื้อขาวแบบใสดีพร้อม
แม่น มันโลละ140อันนี้ถ้าบ่พอโลเดะ
ทั้งช่วงนี้ แบบมันมีโรคระบาดอยู่เราต้องเฮ็ดสุกๆเด้แม่แม่
จ้า ซิมเบิ่งก่อน
ว่า
หือ
ก็สิแซ่บมันละปิ้งหมูเนาะ
เอาไปเฮ็ดน้ำตกกันเลยจ้า
จ้า จ้าต่อไปกะ มาขัวไว้เอาเองก็มีแม่
เอาน้ำใส่จักหน่อยจ้ะมาล้วนให้มันสุกคักๆน้ำเอาน้ำใส่จักหน่อยจ้ะน้ำเปล่าเฮานี่ล่ะ
ร่วนจ้า คือถอกซาแท้ อย่ามันหลายโพดแม่
จ้าใส่จักหน่อย
จ้าแล้วก็ถ้ามันสุกว่ามีแม่หรือว่าปรุง
ล้วนให้มันสุกก็เอาไปปรุงกันเลยจ้ะ ล้วนให้มันสุกกันเด้อจ้ะ
เมนูก่อนเฮาก็แบบมาล้วนเลยเนาะแม่เนาะบ่ได้ปิ้งบ่ได้ย่างเนาะ
จ้ามันสิเป็นน้ำซุปแม่นอันนั้นมันเฮ็ดใส่กระทะซะก่อนอยู่เด้ลูกมันก็แหมซะก่อนอยู่ ก็หอมอยู่
จ้า
แต่พอดีน้ำหมูก็สิออกเป็นน้ำซุปพอดีละจ้านี่ก็สิมันสุกๆเขาก็ไป
แบบบ่ต้องแบบแห้งโพดเนาะแบบผู้ดีนุ่มๆมีน้ำจักหน่อยจ้า
จ้า จ้า <laughs> พอดีแซ่บ
ไฟไหม้ขึ้นอ่อนๆพอดี
ไฟอ่อนตะลุเป็นทาน
ทางแห้งบ่ได้เนาะ
แม่น
จ้าก็รอให้สุกเลย
ก็ไปตอนนั้น จ้าก็เบิ่งไปตอนปรุงกันเลยจ้า
จ้าก็มาปรุงกันเลยบัดนี้นี่มี ลาบหมูน้ำตกได้แม่มื้อนี้
จ้า
ใส่หมึกนาวจ้าบัดนี้นี่สองหน่วยบ่มี
สองหน่วยจ้าอุ้ยบ่ได้บีบ บ่ได้อันเฮ็ดน้ำมันนั่นบ่ได้ล่อหน่วยมันไม่รู้บีบยาก
บ่ได้แบบว่าแบบ
จ้า
ให้มันแบบ
บ่ได้ล่อ
เขาเองได้มามีแม่คั่นเนาะ
เนียงเนียงจ้า บีบยากเลยใส่สองหน่วยจ้าเพราะหมูมันหลาย
จ้า แซ่บๆก็สิมีรสส้มเผ็ดจ้ามื้อนี้นัว
จ้า
บ่มีหวานเนาะ
ใส่หน่อยหนึ่งอยู่จ้าตัดรสอยู่
แต่ว่าเนื้อหมูมันก็หวานแล้วได้
ใส่น้อยเดียวลูก
มีแบบหวานของเจ้าของ
ใส่นิดหนึ่ง
จ้าต่อไปก็ใส่น้ำตาลนิดนึงจ้า
นิดหนึ่งอีหลีนล่ะ
ถือว่านิดอยู่มีหมูเฮาหลาย
จ้า
เอาแม่สองหน่วยแล้วบ่น่ะ
สองแล้วลูก
เดี๋ยวมาซอย หอมแดงจ้าบัดที่นี่ โอ้ ครบเลยมีแม่ ลาบหมูน้ำตกถือว่านี่มี
จ้า
สูตรของมิตรเองจ้านี่ ก็สิปรุงแบบแนวอีสานเลยแซ่บๆรสจัดๆจ้า จ้าใส่เวลาการซอยนิดนึง ต่อไปก็เอาใส่หม้อเลย โอ้ฮ้อนๆตัวนี้มีด
ห่อนตัว ลืมบอกไป
เพราะว่ามันเย็น จ้าเอาใส่เลยบัดทีนี้โอ้
ใส่ข้าวคั่วหอมๆแม่น
ปรุงก่อนบ่มีดเอาแม่คือซอยก่อนซะนะ
ซอยเตรียมไว้
ลัดขั้นตอนได้นี่
จ้า
ต่อไปใส่ข้าวคั่วจ้าบ่ได้ใส่งาเนาะ
บ่ได้ใส่งาจ้าใส่พริกผง
จ้าต่อไปก็ใส่พริกผง
แม่บ่เฮ็ดเผ็ดคักดอก เอาพอดีหอมๆแซ่บๆกินต่ำดังเลย
โอ้บ่เผ็ดคักเนาะ <laughs> พริกซ้อนหนึ่งวันนี้แม่ จ้าต่อไปก็ใส่หอมแดงเลย มาจ้ามากินข้าวบ่ายนำกันจ้า
ใส่น้ำปลาใส่ชูรสข้นซะก่อนยังใส่หอมอีกทีหนึ่ง
ถือว่าบ่ายเนาะ จ้าต่อไปก็ใส่น้ำปลาเยอะๆๆ
มันนัวแน่ล่ะจ้าบ่ได้ใส่หลายคัก
ๆต่อด้วยผงชูรส
ใส่มักหลายใส่หลายคักมาหน่อยใส่หน่อย
ใส่หลายยิ่งแซ่บจ้า
ใส่บ่มักบ่ใส่เลยดิ
ถ้าให้แบบว่าแบบบ่ค่อยมัก
หอมหอมแต่ใส่รุ่นหมูเลยจ้ะ
กินก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้า
แม่ใส่น้ำหลายนิดนึงนะจ้ะห้างคนก็เฮ็ดแห้งๆไปเลยแต่ว่าแม่มักแบบนี้
สูตรไผสูตรมันจ้ามักไผมักมัน
จ้า มีน้ำน้อยๆแซ่บดี
แซ่บอีหลีแม่อันมีน้ำ
จ้า
จ้า
หม้อกระทะใหญ่
ต่อไปก็ใส่ โอ้คนๆต่อไปก็ใส่ผักหอมรวมเลยจ้าก็มาซอยซอยซอย
จ้า
skill การซอยของมีดไปที่นี่
ขั้นตอนนี้เลยบัดที่นี้
จ้า ต่อไปก็มาขั้นตอน
รวมเลยจ้าเนี่ยเอิ้นหอมรวม
สุดท้าย ผักหอมรวมจ้าซอย
ซอยพร้อมกันเลย
โอ้ แม่ก็เฮ็ดแผ่นใหญ่แท้
ซอยพร้อมกันเลยเอิ้นหอมรวมเลย <laughs> จะมีผักกับหัวหอมล่ะจ้าแล้วก็
จ้าก็หอมรวมเลย
ผักชีใบเลื่อย ผักหอมป้อมล่ะจ้าอยู่ในนี้
เอาตกตก
เอาเลย
ได้หลายได้จ้าผักหอมมื้อนี้มันแซ่บๆมีผักกับบ่มีเฮ็ดโอ้ลืมเบิ่งผักกับจ้า
เยอะเลยจ้ะ
ใบแน่มีแม่ผักใส่มะแข้งมะเขือพวงบ่แม่นเฮ็ดแม่อีหยังนี่แม่ใบอีหยังนี่
กะหล่ำ จ้ะ ไปกอกจ้ะ
ใบกอกอันนี้เด้
ตุ่มมาเลย <laughs> กอกมาเลยนี่ละ
ตูมมาเล
<laughs> อ่ะมาที่นี่เขามาเบิ่งกันเลย
ก็ว่ากอกมาเลเด้ จ้าเอาใส่เลย คนก็มีก็จังซิม
โอ้ยสุดยอดเลยเด้อจ้ะแม่ซิมแล้วแอบซิมแต่ท่านใส่หอม
เป็นไดแม่เฮ็ด
<laughs> ก็ดีแม่ลุงเฮ็ดขายเลยเนี่ย
เฮ็ดขายบ่ซั่นน่ะ
<laughs>
จ้า นี่ก็สิไปกินกันเลยบัดที่นี้
หวัดดีจ้ากินลาบน้ำตกหมูน้ำกันมาที่นี่ของฟังหวัดดีเลยแล้วแม่ตักหมูให้ หมูหวานๆเลยนี่
หวัดดีจ้าอุ๊บมาจามกินกันจ้าบัดที่นี่ ตอนแรกปรุงรสชาติเขาก่อน
มื้อนี้อัน
ใส่ซอสจักหน่อย
แม่หุงข้าวจ้ามื้อนี้มีข้าวเหนียว หุงข้าวเจ้า
โอ้ย
ใส่เยอะๆ
<coughs> ตักกินไผกินมันเลยจ้ะจานไผจานมันเลย
จ้ามันหวานเลย มันหวานเปรี้ยวๆมันออกหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็นัวๆจ้ะ
มันคือว่ามีช้อนกลางบ่ ตัวนี้จะว่ากินร้อนซ้อนกลางล้างมือได้มีแม่ โควิดกับบอนเศร้าอยู่จ้ะ หนักแห้งเนาะมีด
แซ่บเห็นไหม
อุ้ย แต่เรามีดในยังบ่ชิมอยู่
แซ่บจ้ะ
ได้หลายเลย ต้องกินข้าวบ่ายข้าวค่ำจ้ะแล้วแลงเลย แม่ก็สิลงแล้วเดี๋ยวแม่4 โมง 5 โมงแลงพอดี กินข้าวค่ำหมู่กันจ้ะ
หมดน้ำ
จ้ะ ปกติธรรมชาติ กินจั่งซี้เนาะแม่นี่แม่ อืม ก็เรียกกะหล่ำอะ
ลำซื่อจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะสูตรแม่ง่ายๆ
อืม
แต่ว่าหมูหนุ่มตัวนายเลยนะ
แซ่บมันอ่ะ ผู้หญิงคำผู้หญิงคำ
แม่น
น้องเนยแนะนำเมนูนี้จ้ะแซ่บอีหลี
หมูนุ่มค่ะ
เอาหมูมาเฮ็ดแบบเพื่อคุณแบบขึ้นเมนูบ่ออกจ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าจะได้แม่มันน้ำเล็กน้อยมันจังแบบมันเลยว่าบ่ติดคอไหม
จ้ะมันจะนิดๆอยู่ในหม้อยังอีกเยอะ อืมแข้งปลูกเองจ้ะ
อืม
ฟัง ฟังมากเลย
เฮ้ย
กินผักมันครบแล้วนะ
น้องเนยว่าอยากกินผักเดียวจ้ะ ผักใส่ยำขมบ่มัก
ได้กรอบจ้ะ ฟังซิมเบิ่งมีรสเปรี้ยวๆจ้ะใบอ่อนหลายสิขม
อืม
อันนี้พอดีเลย
มาแข่งมาสุดยอดเลยอะปลูกต้นเดียวเนาะแง่แง่จ้ะแข่งหลาย
กินครบผักกินก่อน
แซ่บจ้ะเมนูนี้
หมูนุ่มดีเนาะ
อืมน่าจะหมูนุ่มด้วยหมูชิ้นเนี่ย
หมูซื่อๆนะลุงแค่มักใส่ซอส
ยังไม่ดีแท้สนะ
ใส่ซีอิ๊วขาว
จ้ะ
เอ้ยใส่อันนั้นมันหอย แล้วก็ไปย่าง เพราะมันกินเกียมนะจ้ะบ่สุกคักเด้เอามาล้วนอีกเนาะ
อืม
อืม
รู้ว่าผักยังกินน้ำแซ่บคือมันตูมมาเลยเอามีนะเพราะมัน
มันเนาะ
เข้ากันจะนั่งใส่ขวดนั่งแบบจังซี่ไหม ค่ะไปแล้วจ้ะคือหอมแดงเมนูนี่ต้องกินกับจ้ะหอมก็จะได้แบบเผ็ดจักหน่อยเนาะบางคนก็สิว่าคิ้วว่าหยังไปมันไม่ว่าแซ่บจ้ะครบเลยคำนี้
ฟังมันหิวกันได้บ่
พี่บอกว่า
ฟังกินดูเลยกับกระหล่ำแซ่บ
เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บจ้ะข้าวเจ้าก็แซ่บไปเบิด
ว่าแต่หุงสุกนิดหน่อย
อืม
ไปกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งช่องครัวน้องเนยเด้อจ้า
แซ่บจ้ะอ้วนเป็นหมู่กันพร้อมกัน
ให้แม่น้องฟางมาดูๆอ้วนย้อนแล้ว เห็นคนหลายก็กินหลายเนาะ
จ้า
เอา
อู้ ช่วงนั้นได้เฮ็ดคลิปเป็นช่วงบ่ายจ้ะช่วงนี้เพราะว่าเที่ยงนี่เฮ็ดบ่ได้จ้ะร้อนแรง
ตาจะบอก
อาบน้ำมื้อละ3เที่ยเนาะ ร้อนดีเลยมาเฮ็ด
จ้า
ไข้ตัวนี้มันเลยแบบว่าแบบมื้อนั้นน้องเนยว่าหยังก็มี ดีเนาะเฮ็ดคลิปบ่มีแดดดงเย็นเย็นว่าซั่น ความมันร้อนมัน
ยังกินยัง อืม ใบกอกแซ่บๆ
โอ้โห
อืม
มันหลายตอนอะ มามาคำสุดท้ายเฮา
ฟังสุดคำสุดท้ายของฟัง อืม แม่ก็จะเบิดพอดี อืม ฟัง
แม่นตัวน้อยก็มึกดื้ออยู่เนาะแม่เนาะ อิ่มจ้ะ เพราะฉะนั้นมาอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะกะ พยายามออกมาเลี้ยงเนาะแม่เนาะ ตัวขาดเงี้ยเนาะมันขาดบ่ได้อีหลีมันสิเงียบเลยแหม
อืม
จ้าให้มาคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้ะคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
แม่ไปไหนหิวหวยนะแม่
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเอาไปกินไว้กินเบิดเนี่ย
เรียกว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงไงเนาะนี่คือข้าวเที่ยงแม่ได้บ่นี่
จ้า
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า